สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการใส่ลายน้ำบนรูปภาพแบบที่ไม่ต้องลงโปรแกรมนะครับเรียกว่าสามารถใส่ลายน้ำแบบออนไลน์ได้เลยครับที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับฟังก์ชันนี้เราสามารถใช้งานได้ฟรีๆเลยซึ่งใครที่ต้องการใส่ลายน้ำแบบเร่งด่วนนะครับที่ไม่ต้องมานั่งลงโปรแกรมนะครับไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ลายน้ำบนรูปภาพนะครับที่แบบไม่ต้องลงโปรแกรมนะครับผ่านระบบออนไลน์นะครับก็คือ I love img หรือ I love image นะครับซึ่งตอนนี้พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับแล้วก็จะเจอคำว่าใส่ลายน้ำให้กับภาพครับใส่ลายน้ำให้กับภาพนะครับขั้นตอนง่ายๆครับกดเข้าไปครับจากนั้นก็คือเข้าไปเลือกรูปภาพครับเข้าไปเลือกรูปภาพสมมติว่าพี่ก๊อฟเลือกรูปภาพ หน้าเดสก์ท็อปไปกันนี่นะครับคราวนี้นะครับในการใส่ลายน้ำนะครับเราก็สามารถเพิ่มรูปหรือข้อความลงไปก็ได้ครับหรือจะเพิ่มภาพเพิ่มเติมอีกทีก็ได้ครับคือใส่หลายๆรูปก็ได้นะต้องการใส่เพิ่มเติมก็คืออาจจะไปเพิ่มรูปเข้าไปอีก นะครับ สมมติว่าผมต้องการเพิ่มรูปเข้าไปนะครับ ตรงนี้ นี่เพิ่มรูปเข้าไป สองรูปนะ คราวนี้ผมต้องการใส่ลายน้ำทั้งสองรูปนะครับก็คือเอาลายน้ำเข้ามาใส่นะครับก็เป็นนี้ลายน้ำนะครับแล้วก็ไปวางตำแหน่งเลยครับอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ลายน้ำรูปแรกรูป2น่าจะเหมือนกันนะลองดูนะตอนนี้ใส่ลายน้ำไป2รูปนะครับเห็นไหมนะครับเหมือนกันตำแหน่งเหมือนกันเห็นไหมนะครับจากนั้นนะครับอาจจะพิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความ ปรับสีนะครับปรับฟอนต์ได้นะครับอันนี้ก็ปรับฟอนต์ได้ นะครับปรับสีนะครับ นี่เห็นไหม นะครับเป็นทั้งสองอันเลยเห็นไหมตำแหน่งเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับใส่ไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ลายน้ำกับภาพเลยครับกดเข้าไปครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดรูปที่มีลายน้ำแล้วนะครับมาเซฟไว้กดไปที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ มัน zip ไฟล์มาให้นะครับก็กดเข้าไปดูครับเราก็มาแตกไฟล์ครับก็คลิกขวาครับเลือก Extract All ครับก็คือแตกไฟล์นะปึ๊บนะครับ ก็มาดูภาพเลยครับ เห็นไหมครับก็จะมีนี่ฮะใส่ลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2รูป นะครับอย่างนี้เองครับในการใส่ลายน้ำออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์นี้ครับ I love img นะครับก็คือ I love image นะครับก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็คืออันนี้ระบบออนไลน์ง่ายๆฟรีๆเลยนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการใส่ลายน้ำนะครับแบบออนไลน์ที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับเพราะบางคนเนี่ยไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมลงไปในคอมพิวเตอร์ได้นะครับเป็นคอมบริษัทนะครับแต่ต้องจำเป็นต้องใส่ลายน้ำนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ